เพชรนะครับ คุณวันวิสาดวงประเสริฐนะครับกราบคารวะรับใช้กับทุกท่าน ด้านหน้าเวที พร้อมด้วยน้องน้อยหนาเด็กราบ ยังยังไม่ตามไปอีก พร้อมด้วยพระเอกธเนศอุมากร นะครับ เรื่องเป็นฝ่ายชายในทีมงาน และ พระเอกเพชรดารานะครับหรือพระเอกตกเป็นข่าวนะครับน้องเอสเนกราบ ยัง พร้อมด้วยดาวร้ายน้องแชมป์นะครับหรือว่าเลิกชัยราเชน ทายาทของคุณราเชนเนกราบ สีม่วงก็น้องแป้งครับน้องชายของเพลกน้องเพชร แล้วก็น้องโอปอน้องโบนัส น้องกุ๊กเปิ้ล น้องนดปุ๊กนะครับ คุณหนูน้องนัทสถานีรถไฟ นี่ครับ นี่ครับ น้องแดนน้องงามโอ้โหฉากนี้ เมืองนี้ลูกเด็กเล็กแดงเยอะสงสัยมืดไม่ค่อยได้ทำอะไรกันเนี่ย
นั่งไกลๆพี่พี่ได้ดูเด็กลงหน่อยวะ
ส่วนเราว่านางจันที่มาเป็นเด็กพม่า คนใหม่ พระยังเป็นเด็ก อ่อนวัยแต่ก็อยู่ใน แบบแผน วันข้างหน้า ต่อเนื่อง จะต้องครองเมืองคนใหม่ ปกครองแผ่นดิน ไท มาตายคงสุขวิไลเหลือแสน อนาคตกษัตริย์ทดแทน แม่หวังให้เป็นตัวแทน
เราในนามมังสีจะไม่เคยลดละหน้าที่เป็นทหารผลงานดีเป็นคนที่มีแบบแผนเป็นทหารฝีมือไม่น้อยปราบมาร้อยกว่าแดน
ลลลลสู้
พี่บ้าแชมป์แชมป์
ชีวิตปึงปังไอ้มังโกเพราะอยากชัยโยยิ่งใหญ่
ขอเวลานิดนึงครับ
พูดไม่คุ้มเครืออยากเหนือกว่าใครสมดังใจของแคว้น
ถ้าอยากยิ่งใหญ่ควรใช้ปัญญาฟังปรารถนาสักนิดที่ต้องควรใครใช้ความคิดอย่าให้มันผิดแบบแผนเราอยากเป็นเดืองของเอาอยากจะเป็นเจ้าเสียเอง
เราอยากจะเป็นตัวเต็งเป็นยอดเก่งตัวเด่นเกิดมาเป็นชายต้องหมายของชาติเราอยากว่า
ขอบคุณนะครับ
มันแมน
สำหรับเจ้าของรางวัลครับที่มอบให้กับพระเอกน้ำเพชร
ความซื่อฝีมือกระเดื่องพูดถึงมีเรื่องเชิงรุกเคยสร้างชื่อเสียงยอมเสี่ยงเป็นศพผมแป้งนักรบแข็งแกร่งถ้าใครว่าที่จุดเดือดรับรองว่าเลิศต้องแดง
เดี๋ยวขออนุญาตช้าหน่อยครับหลายคนครับ
ถึงหนูเป็นเด็กรุ่นหลัง ที่ก้าวตามอย่างผู้ใหญ่ ทุกอย่างก้าวเรายังไกล แต่เดินด้วยใจมุ่งมัน เมื่อเติบใหญ่คงน่าอยู่ รักไทยเถิดชู ราชัน
ฮะ โอ้ ไม่
น้อมมานั้น ขอปฏิบัติป้องปก ว่าชาติเราเหลือ
ไปไหนวะ
คือมรดก อย่างจะชอบ
เร่งมอนิเตอร์หน่อย
ขอทดแทนคุณคุณแผ่นดิน จนกว่าจะสิ้น
อ่าจำรับวันเลย อารวันใครดูกันด้วยนะหน้าเวทีครับ
ชื่อกูเกิลหลานดวงแก้ว กำลังมีแววไว้หวานสาธุท่านหนึ่งที่แต่คือวันนี้เลยหนอมาแล้วกูเกิลอย่าลืมกันแล้วกันเอาเพียงครึ่งพันก็พอก็พอก็พอ
นี่
อะไรวะ ไม่รู้เรื่องสักคำไหมเนี่ย
อ่ะไมเคิลร้องมาขอเพียงครึ่งพันแต่แล้วอยากได้ห้าร้อย
อ๋อ
อ่ะมางี้ รับวันด้วย
ใครเกินอ๋อไปไป
นัดบอกเกิลรับวันด้วยนัดไม่ต้องร้องนัดไม่ต้องร้อง
อ่าไปด้วย เกิน
เนี่ย
เกิน
เงี้ยเนี่ยเกินเงี้ย
ไป
เงี้ยเนี่ยเฮ้ยเออมาแย่งคนโตได้ไงล่ะเออเขาตั้งใจให้ทางโน้น
โอ้
ขอบคุณพี่น้องมาจากเสนาครับ เดี๋ยววันที่ ยี่สิบเอ็ดนี้ครับ เดี๋ยวบ้านภาวนาครับอำเภอเสนาครับพบกัน
ขอบังคมเสด็จแม่ด้วยพระเจ้าค่ะ
เดี๋ยว
เจริญสุขเถิดจ้าลูกจันทิมา อีกเจ็ดวันเท่านั้น ที่ลูกจะได้ขึ้นเถลิงราชย์เป็นองค์พระมหากษัตริย์องค์ใหม่แห่งแผ่นดินพม่าใต้
พระเจ้าค่ะ
เตรียมตัวเตรียมใจไว้พร้อมหรือยังแล้วลูก
กระหม่อมเตรียมตัวเตรียมใจไว้พร้อมแล้วพระเจ้าค่ะ
ดีมากเลย
น่าดีใจกับองค์กษัตริย์องค์ใหม่ด้วยนะลูกนะ
ขอเดชะองค์หญิงพะยะค่ะ เก้าชั้น ได้ข่าวข่าวมาว่า
ซ้ายมือต้องเขาเรียกใครมาดูด้วย
ง าม งามงาม
โทษเลยครับนั่งหลับตาเลยมองไม่เห็น
มีช้างเผือกงาเนียมนั่นเกิดขึ้นในป่าใหญ่ เก้าฉันคิดว่าช้างเผือกงานี้คงจะเป็นช้างคู่บุญบารมีของกษัตริย์จันทิมาก็เป็นได้นะพี่ค่ะ ในความคิดของเก้าฉัน ให้องค์กษัตริย์จันทิมา ออกไปค้อนช้างเผือกงานนี้เพื่อมาเป็นสมบัติของแผ่นดินเราจะดีกว่านะพี่ค่ะ
ใช่ไหมองค์ท่าน
เดี๋ยวมังโป ไอ้ช้างเผือกงาเนียมนี่มันเกิดขึ้นจริงๆเหรอ ทำไมไม่เห็นได้ยินข่าวเลยล่ะ แล้วท่านพูดแบบนี้ คืออยากจะให้องค์ท่านจันทิมาไปคล้องช้างเผือกนั่นเหรอ ความคิดเห็นของกระหม่อมฉันนะพระเจ้าค่ะ กระหม่อมฉันคิดว่าไอ้ช้างเผือกงาเนียมอะไรเนี่ยมันไม่มีจริงหรอกพระเจ้าค่ะ ถึงมันจะมีมันก็เกิดขึ้นยากและมันอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ ความคิดของหม่อมฉันองค์ท่านจันทิมาจะขึ้นครองราชย์แล้วไม่สมควรจะเดินทางไปไหนอยู่ที่นี่คอยศึกษาการปกครองจะดีกว่านะพระเจ้าค่ะ
ท่านมังสีจัก ถ้าหากว่าเรานี่ไม่รู้จริงแล้วจะพูดได้ยังไง
ถ้ามันมีจริงๆเราเดินทางไปคล้องช้างเผือกให้พระองค์ท่านก็ได้
หยุดทั้งสองคนเลย ทั้งมังโป แล้วก็ท่านมังสีจ่าด้วย อาจจะเป็นไปได้ดังคำมังโปพูดเอาไว้ คงจะเป็นช้างคู่บุญบารมีของข้าพเจ้าราชโอรสจันทิมา
โอรสจันทิมาเชื่อเหรอ
การครั้งนี้ข้าพเจ้าไปขอผู้ตัดสินใจเองเสด็จแม่พระเจ้าค่ะ ก่อนที่ลูกจะขึ้นเถลิงราชสมบัติลูกอยากจะทูลขอเสด็จแม่ออกสู่พาดปาดไปจับช้างเผือกงาเนียมเชือกนี้มาเป็นคู่บุญบารมีเก้าหม่อมได้ไหมพระเจ้าค่ะ
มันต้องอย่างนี้สิพระยาค่ะพระองค์ท่าน
แต่ว่าน้าว่าอย่าไปดีกว่านะนะพี่นางให้ท่านมังสีจะไปเถอะเพคะ
ท่านนะ ใช่พระเจ้าค่ะ
ถ้ายังไงถ้าช้างเผือกงาเนียมจะเป็นของหลานจริงๆยังไงมันก็ต้องเป็นของหลานอยู่แล้วให้ท่านมังสีจะไปเถอะ
ขอเดชะท่านนะ กระหม่อมคิดว่ามังโปไปเพียงผู้เดียวก็เพียงพอแล้วส่วนท่านน้ามังสีจะอยู่ดูแลเสด็จแม่ในเมืองหลวงดีกว่าพระเจ้าค่ะ
ใช่พระยาค่ะ
ถ้าหากว่าลูกต้องการเช่นนั้น
เจ้าค่ะ
แม่ก็จะไม่กล่าวซึ่งพระประสงค์เอาเป็นว่าตามนี้ก็แล้วกันแม่ขอให้ลูกจันทิมาของแม่เดินทางปลอดภัยก็แล้วกันนะลูกนะแล้วก็รีบกลับวังแล้วรีบมาขึ้นเถลิงราชให้ทันเวลาก็แล้วกัน
พระเจ้าค่ะ
พี่นาง
จันทิมาเอ่ยเสด็จทันเอ่ยด้วยทางใด
ข้าหลวงของคุณไปด้วยนะเพคะ
เชิญเสด็จพี่
บอกมังโปอย่าท้าใจ เอ่ยในครานี้
มังโป ดูแลราชบุตรให้ดีด้วย
รางวัลหน้าเวทีเลยครับชัยครับขวามือฝั่งวิพาท
ท่านพี่มังโก ถ้าในเมื่อไอ้จันทิมามันหลอกง่ายขนาดนี้ ก็เปรียบเสมือนว่าปลากำลังติดเบ็ดของเราเลยท่านพี่
ใช่ กูรอโอกาสนี้มานานแล้ว ถ้ากำจัดจันที่มาได้ แผ่นดินพม่าใต้ ใครจะเป็นใหญ่ ก็ต้องกูมังโปคนเดียว
ก็ใช่สิพี่รีบไปเลย